เมเจอร์แฟรี่เปิดใหม่ดูหนังฟรีวันนี้ ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้มินขับรถผ่านเห็นคนกำลังต่อแถวกำลังทำอะไรกันอยู่นะ
แอด
เลยวิ่งลงรถไปเข้าไปสอบถามวันนี้เมเจอร์ให้ดูหนังฟรี คนเลยมาต่อแถวตั้งแต่เช้าตรู่แอดมินก็เลยไปต่อแถวกับเขาบ้าง คนเยอะมากๆเลยนะ คนมาจากไหนก็ไม่รู้เยอะมาก เยอะแยะไปหมดบอกเลยว่าวันนี้ห้างแฟรี่แตกมากเลย คิวยาวถึงสารคามเลยนะ พูดเล่น วันนี้วันที่ 5 ธันวาคมเมเจอร์สาขาแฟรี่พลาซ่าขอนแก่นฉลองเปิดสาขาใหม่ เปิดรอบพิเศษดูหนังฟรีตลอดทั้งวัน แต่สงวนสิทธิ์1สิทธิ์ต่อ1ที่นั่งเท่านั้น
สำหรับใครที่พลาดตอนเช้าตอนบ่ายเขาก็มีนะ แอดมินลองสอบถามมาแล้ว อาจจะมีตอนเย็นก็ได้ด้วย เดี๋ยวลองเข้ามาสอบถามดูก่อนได้เลย
เราสองคนก็ขอขึ้นไปแล้วนะครับ ขอสำรวจดูหน่อยว่ามีกี่โรงยังไงบ้างอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะอะไรน่าสนใจบ้าง เอาจริงวันนี้แอดมินตื่นเต้นมากโรงหนังกว้างมากๆเลยครับทุกคนมีทั้งหมด4โรงเลยนะที่รองรับโรงหนังแอร์เย็นฉ่ำเห็นแบบนี้อยากมานั่งดูแล้วนะเบาะนิ่มสบายสะอาดปลอดภัย เป็นของใหม่เกือบทั้งหมดเลยโรงหนังกว้างระบบเสียงดีรองรับคนได้เยอะมาก มีโซฟารองรับ แถมห้องน้ำก็ทำใหม่ทุกห้องเลยนะรองรับคนมาดูหนังได้เพียงพอแน่นอน ไม่ต้องแย่งห้องน้ำกันเลยนะ แถมมาดูหนังสามารถลุ้นรางวัลใหญ่รถจักรยานยนต์พร้อมกลับบ้านได้เลยเด้ออย่าลืมมากันนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ